เอาละครับก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Roblox ใน map Bloxfruit นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะต่อจาก คลิปที่แล้วเลยนะครับ คลิปตามล่าหาปืนมังกรนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ได้ปืนมังกรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อย่างสวย นี่ โอ้โห อย่างเท่ครับท่านผู้ชม โอเค ก็ในคลิปนี้เลยนะครับ หลักๆเลยง่ายๆ เราก็จะมา ทำการฟาร์มปืนมังกรนะครับ ให้ครบ ให้ mastery ครบ2 skill นะครับ แล้วก็ไป PVP นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราเริ่มภารกิจกันเลยนะครับ ไปฟาร์ม mastery กันก่อนนะครับ ก็ด้วยความที่ว่าตอนนี้ผมอัพเป็นสายดาบอยู่ใช่ไหมครับ ไม่ต้องซีเรียสครับ เราเน้นฟาร์ม ก็ให้เสร็จไปเลย ก็เรามีเงินม่วงอยู่ 50,000 นะครับ ไม่ต้องห่วง ก็ไปเลย ก็เดี๋ยวอัพ ค่าพลังนะครับ โอเค ก็อัพเป็นหมัด แล้วก็เลือด แล้วก็ปืนนะครับ เรียบเนาะ โอเค คราวนี้ปืนผมจะมี damage แล้วนะ โอเค เราไปที่ เกาะฟาร์ม mastery กันเลยดีกว่าครับ Let's go โอเค ก็ เกาะฟาร์ม mastery เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มฟาร์มกันเลยครับ Let's go โอ้ ขึ้นรัวๆเลยนะครับ ผมลืมไปว่าผมได้ on serve ไว้นะครับ เป็นเวลา 30 กว่านาทีมาแล้ว งั้นเราไปตีบอสกันดีกว่านะครับ โอเค บอสตัวแรก บอสบิ๊กมัมนะครับ จะได้ช่วยให้ mastery ขึ้นเร็วๆนะ โอเค เดี๋ยวตีบิ๊กมัมสักครู่หนึ่งนะ เราเปลี่ยนเป็นกีตาร์กันก่อน โอเค ไปเลย โอเค บอสใกล้ตายแล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อน โอเค โอเค เรียบร้อยครับ โอ้โหว้าได้ skill แรกแล้วนะ skill Z ไหนเอ่ย skill Z โอ้อะไรน่ะ อะไรน่ะ อ๋อ ด้านบนจะเป็น skill แบบ M1 นะไม่ใช่ M1 M-bot นะครับ ฟาร์มเงินนะฟาร์มเงินไปด้วยได้มา40,000บอสใกล้ตายบอสใกล้ตาย จบด้วย skill นี้ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปตีทูชิตะสักครู่นะ เรียบร้อยครับได้บอสอีกหนึ่งตัว ไปเราตีบอสตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ เรา quest เหมือนเดิมครับจะได้ มี เงินกับ mastery สองอย่างพร้อมกันไปด้วยเลยนะ โอ้กดผิด เดี๋ยวบอสตายเดี๋ยวบอสตาย รู้สึก skill X น่าจะโกงด้วยนะครับตัดเคนโอเค ไปตีบอสตัวต่อไปกันดีกว่า เอาแล้ว รับ quest กันเหมือนเดิมนะฮะ ไปผิดทางครับเมื่อกี้ โอเคถ้าตรงนี้ถึงไหม โอ้ถึงด้วยครับไกลมาก โกงเหมือนกันนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ก็ผมจะไม่ตีบอสเกาะแรกกับบอสคาวิดิสนะครับเพราะว่ามันได้น้อยแล้วก็เสียเวลาด้วยไปเกาะโกโก้ ฟาร์มให้ถึง250ก็พอนะครับทีแรกคิดว่าจะ300แค่นี้ก็งอมแล้วครับ โอเคไป ฟาร์มก็เลย250นะครับ
2,000 Years later.
โอเค ก็250 mastery เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไหนลอง test skill กันดู โอ้ ก็ลองยิงไป โอ้ โห ดูสิครับ มันมี skill ติด burn ด้วย ทำไมก็ เดี๋ยวนะ รอก่อน ไปดูสิ อยู่โอ้โห เวอร์มากเลยครับ แบบ skill อย่างอลังการ มันยิงแบบออกมาเป็นมังกรพุ่งไปนะครับ อาจจะดูไม่ค่อยชัดหน่อย ผมทำให้ดูใหม่นะ นี่นะครับ นี่ พุ่งไป โอ้โห ไกลมากครับ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ โอเค ก็ไหนๆแล้วนะครับ ก็มันฟาร์มได้เร็วอยู่ งั้นเดี๋ยวผมฟาร์มให้ถึง 300 เลยนะครับ เวลา PVP จะได้ damage แรงๆนะครับ ไป ฟาร์มกันต่อ ตกใจ ฟาร์มกันต่อครับ อ้าว โจรสลัดเกิดนะครับ ก็เดี๋ยวเราตีเซตนี้เสร็จเราไปตีโจรสลัดกันก่อน โอเค ตีโจรสลัดแป๊บหนึ่งนะครับ เอาแบบว่าปืนมังกรกระดาบมังกรตีนะ มา เดี๋ยวตีโจรสลัดสักครู่หนึ่งนะ โอเค ตัวที่ให้ผลก็เกิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตีสักครู่ ไปไหนนะโอ้อย่างไกล โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ได้เป็นผลประตูครับ
Oh my god! Wow!
ว้าว โอเค ก็ นะ ผมมี portal อยู่ในตัวแล้ว โอเคเอาวางไว้นี่ก่อนแล้วกันนะครับ หวังว่าจะไม่ลืมนะครับ เดี๋ยวหาสัก ID มาเก็บนะครับ โอเคไปฟาร์มลอตเตอรี่กันต่อเลย เดี๋ยวดูสักครู่ว่าบอสเกิดไหม โอเคบอสไม่เกิดนะครับเราก็ไปฟาร์มให้ถึง300เลยนะครับไป
A few moments later.
โอเคก็300 mastery เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ก็ทำภารกิจของคลิปนี้สำเร็จแล้วนะครับคือการเอาปืนมาทำให้ครบ mastery นะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมฟาร์ม mastery ผมไปเจออะไรมาสักอย่างดูนะครับ skill Z ชุบ มา มันมีปีกด้วยครับท่านผู้ชม เราลองปล่อย โอ้โหเหมือนจะมีมังกรเพิ่มนะครับ ก็ skill X นะ ปิ้ว แล้วดู damage ครับท่านผู้ชม อันนี้เปิด V4 อยู่นะครับก็เลย damage เยอะ โอเคก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าฟาร์มเสร็จก็จะไป PVP ใช่ไหมครับแต่ นะครับแต่ผม ก็จะ ทำคลิปย่อยไปอีกทีหนึ่งนะครับโอเค ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่า ติดตามรับชมกันด้วยนะครับคลิปล่าค่าหัว EP ที่ 11 นะครับ ก็จะเป็นการล่าค่าหัวด้วยปืนมังกรนะครับ คือในคลิปนั้นเราจะใช้เป็น ค่าพลังปืนมังค่าพลังเป็นปืนนะครับแต่ว่าถ้ามัน ไม่ไหวจริงๆโดนฆ่าบ่อยเกินครับผมก็จะเปลี่ยนเป็น ดาบกลับเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นยังไง ก็อย่าลืมรับชมกันด้วยนะครับไปแล้วครับคลิปนี้ มีแค่นี้ครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายเอาใหม่ครับ ปิ้ว